โจสวัสดีครับช่องเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ก็มานำเสนอข่าวต่อเนื่องจากข่าวเมื่อวานนะครับที่เป็นข่าวลุงพลใส่สูทนะครับ บุกสภานะครับเข้าพบ นายสิระเจนจาคะนะครับเพื่อยื่นหนังสือ ในฐานะที่นายสิระเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายนะครับก็ยื่นหนังสือเกี่ยวกับการร้องเรียนเจ้าหน้าที่นะครับที่มีการปฏิบัติต่อตนเองในวันที่จับกุม ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ร้องเรียนสำนวนคดีน้องชมพู่นะครับว่า ไม่มีหลักฐานหนักแน่นเพียงพอนะครับในส่วนนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยปรากฏภาพนะครับที่ลุงพลมาพร้อมทนายตั้มป้าแตนนะครับแล้วก็เข้าพบนายสิระเจนจาคะนะครับนั่นแหละฮะกลายเป็นเรื่องเลยครับเมื่อคืนนี้ครับ ภาพรวมของ การประชุมสภานะครับเรื่องพรก.เงินกู้5 แสนล้านนะครับในช่วงตอนหนึ่งนะฮะบิ๊กตู่ของเราครับนายกประยุทธ์ก็เกิดอาการยั่วไม่รู้ยั่วจากอะไรนะครับแต่ก็ พูดนะครับพูดเกี่ยวกับ เรื่องดังกล่าวเนี่ยว่าอารมณ์ประมาณว่า ด่านายกไล่นายกนะครับ เมื่อกี้ไปแถลงข่าวกันข้างล่างเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ผมไม่รู้ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกันเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะ
ผมเคารพท่านให้เกียรติท่าน แต่การให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่านผมให้เสมอ ท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กด่านายกไล่นายกออกสักทีออกไปสักทีเนี่ย มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้
เนี่ยนะฮะก็จังหวะนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นเลยครับเพราะว่าเรื่องของลุงพลเข้าพบ นายสิระเจนจาคะเนี่ยในฐานะกรรมาธิการ กฎหมายนะครับก็ กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอยู่แล้วแล้วนายกเนี่ยดันมาจวกอีกครับว่าเฮ้ยพาผู้ต้องหาเข้ามาแถลงถึงในสภาทำไมนายสิระก็งานนี้นะครับ อ่วมนะเรียกว่าอ่วมแถมบิ๊กป้อมนะครับก็แน่นอนฮะว่าตามบิ๊กตู่ครับว่าเดี๋ยวจะต้องไปถามซิว่าสิระเนี่ยพาเข้ามาทำไม ต้องไปเค้นเอาความจริงฮะก็ภาพดังกล่าวเมื่อวานเนี่ยมัน ถ้าโอเคครับในฐานะที่นายสิระเนี่ยเขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายนะครับก็มีหน้าที่รับหนังสือร้องเรียนดังกล่าวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่พาเข้ามาแถลงข่าวในสภาเนี่ยมันทำให้บิ๊กตู่ยั่วแล้วก็มีภาพของการสวมกอดกันนะฮะมันจะทำให้แบบเหมือนกับแบบคดีเนี้ยมันกำลังจะแบบอยู่ในความสนใจของสังคมอ่ะก็ทำให้อาจจะแบบถูกมองว่าภาพที่ออกมามันไม่เหมาะสมนะครับและนายสิระเนี่ยก็เป็นสสของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะฮะก็อาจจะทำให้ภาพรวมของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยดู ไม่ดีนะครับงานนี้นี่เจอเลยครับล่าสุดนะครับนายสิระก็ได้ให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับก็บอกว่าส่วนตัวไม่กังวลนะว่านายกจะไม่พอใจเพราะเชื่อว่า ท่านเข้าใจสิ่งที่ตนเองชี้แจงไปเมื่อประชาชนมีปัญหาเรียกร้องต่อกรรมาธิการตนในฐานะประธานถ้าไม่รับเรื่องก็จะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็ ตอบคำถามแบบปลายเปิดส่งกลับไปอีกครับว่าถ้าตนไม่รับเนี่ยก็จะเป็นการละเว้นหน้าที่หรือไม่นะงานนี้ก็ต้องไปคิดกันเองนะครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขามีความขัดแย้งหรืองัดข้อกับกันอยู่หรือเปล่านะครับเพราะนายสิระก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ในส่วนของประธานกรรมาธิการกฎหมายนะครับส่วนบิ๊กตู่เนี่ยก็มองอีกมุมครับมองเอ้ย ประชุมสภากันอยู่มาอะไรก็เหมือนกับแกก็หงุดหงิดเหมือนกันนะยั่วนะโดนฝ่ายค้านเล่นไปเยอะก็เห็นภาพอะไรก็เอาขึ้นมา ว่าหมดอะจังหวะนี้ก็ต้องไปชี้แจงกันนะครับแถมบิ๊กป้อมนี่แหมไม่ปกป้องเลยนะฮะออกโรงผสมโรงด้วยถ้าอย่างนั้นนะครับก็ เป็นมุมมองของ สองผู้ใหญ่นะครับของผู้ใหญ่ในรัฐบาลแล้วกันนะนายสิระก็อาจจะรู้สึกน้อยใจนะโอ้โหอะไรวะกูอุตส่าห์ต้อนรับลุงพลใส่สูทมาอย่างดีจะให้ไปจับไปอะไรเขานะแต่ว่าอีกมองอีกมุมนึงก็อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าพาเข้ามาข้างในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกแหละ สิระก็อยู่ฝั่งรัฐบาลน่ะสังกัดพลังประชารัฐอ่ะแล้วพาเข้าไปเนี่ยเมื่อทำให้ รัฐบาลโดนด่าดิครับ เพราะลุงพลตอนนี้ก็โดนด่าอยู่นะครับเรียกว่าใครใกล้ชิดลุงพลเนี่ยตอนนี้ซวยอะซวยยกแผงครับก็เนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีของลุงพลน้องชมพู่นะครับที่ลุงพลเนี่ยก็กำลังนำหลักฐานนะครับร่วมกับทนายตั้มนำหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ส่วนฝั่งของแม่น้องชมพู่ก็ได้อัจฉริยะนะครับแล้วก็ทนายเดชานะครับนำทัพนะครับงานนี้ก็จะต้องต่อสู้คดีเพื่อหาผู้ทำความผิดตัวจริง มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับส่วนเรื่องของพรก.เงินกู้เยียวยาโควิดมูลค่า 5 แสนล้านนะครับที่ ผ่านการเห็นชอบนะครับ270 เสียงต่อ196 เสียงงดออกเสียง1เสียงนะครับ ก็ผ่าน ได้เงินแน่นอนนะครับเอามาใช้เยียวยาฟื้นฟูประเทศหรืออาจจะเอามาแจกเงินเราชนะเราคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันอะไรก็เป็นโครงการที่รัฐบาลจะต้อง create ออกมานะครับตรงนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับว่า มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็แก้ไขปัญหากันยังไงเนี่ยวัคซีนก็ยังฉีดกันไม่ครบเลยนะครับตอนนี้ฉีดได้วันละประมาณ 400,000 นะก็อีกไกลครับตอนนี้ยังไม่ถึง 5% เลยแหละก็เป้าหมายรัฐบาลก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ภาพรวมก็ มีเป้าหมายนะครับว่าจะฉีดให้ได้เกินครึ่งของจำนวนประชากรแต่ว่า นั่นแหละฮะปัญหาเรื่องวัคซีนไม่พอวัคซีนทางเลือกที่เข้ามาวัคซีนแพงหรือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการที่จะทำให้การควบคุมเชื้อโควิด -19 เนี่ยมันอยู่ใน แบบควบคุมได้แล้วก็จำนวนยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเนี่ยมันก็ยัง ถือว่ามีหนทางอีกยาวไกลนะครับนี่ก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะครับว่าเงินจำนวน5 แสนล้านเนี่ยเยียวยาโควิดจะเอามาใช้ในแผนงานด้านใดมีความเหมาะสมแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ถูก โจมตีมาพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการบริหารการแพร่ระบาดของโควิดที่มีการระบาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายระลอกเหลือเกินนะครับงานนี้ก็ได้เงินมาก็ต้องเอาไปใช้ให้มันคุ้มค่าแล้วก็เกิดประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมของการประชุมสภาพรกเงินกู้ฝ่ายค้านรัฐบาลอะไรกันเนี่ยก็จบไปแล้วนะฮะผ่านเรียบร้อยนะครับเงินกู้5 แสนล้านส่วนคดีของลุงพลเนี่ยยังไม่จบส่วนนายสิระเนี่ยก็ต้องไปชี้แจงกับบิ๊กป้อมบิ๊กตู่อาจจะแบบเฮียผมขอโทษนะผม เห็นเขามาผมก็ต้อนรับแต่เฮียไม่บอกไว้ก่อนนี่ว่าจะให้ทำยังไง จะไปรู้เหรอว่าจะถูกใจไหม สิระจะคิดอย่างนี้นะกูทำอะไรก็ไม่ถูกใจน้อยใจไปดูดบุหรี่ข้างนอกทำไงครับโอ้ตายก็พูดขำๆนะครับอย่าไปถือสาผมเลยนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คิดเห็นยังไงกับภาพรวมทั้งหมดคิดเห็นยังไงกับการพูดของบิ๊กตู่ว่าทำไมต้องยั่วขนาดนี้คิดเห็นยังไงกับสิระว่าเอ้ยถูกต้องหรือเปล่าในการพาผู้ต้องหาเข้ามาหรือควรจะปฏิบัติยังไงกับการ รับหนังสือจากลุงพลนะครับการกอดนี่มันก็อาจจะดูแบบ คุณไปสนิทสนมอะไรกับเขาเนี่ย สงสัยเป็นแฟนคลับ YouTube ลุงพลไง ก็นั่นแหละฮะคิดเห็นยังไงกับ เรื่องราวทั้งหมดคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ